โอเคครับท่านผู้ชมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าผมนะครับ โอ เอ็ม จี พี พี ซ่าซ่าหรือ P นะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างฟาร์มปั๊มเมล็ดพืชแบบไม่จำกัด เย้เย้เย้โอเค อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีน้อยมาก นี่นี่บล็อกที่ต้องใช้วางเป็นพื้นสามคูณสาม dispenser สามอัน บล็อกดิน น้ำ กล่อง บันได piston observer redstone dust lever แล้วก็ wheat seed เรามาดูวิธีทำกันเถอะ มันง่ายแสนจะง่าย ทำพื้นที่สามคูณสาม อย่างนี้ เอ่อ ไม่ใช่ อย่าสงสัยนะว่าทำไมมันทำอย่างนี้ได้ ผมลง mod อันนี้เป็น mod stone underscore brick นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาดิน ดิน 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 แล้วก็น้ำทำอย่างนี้ ขุดขุดวางดินอย่างนี้ วางน้ำ แปะโฮแล้วก็เอา dispenser วาง วาง ปุ๊บ จะได้อย่างนี้ แล้วก็เอาบันได คลิกปุ่ม เอาบันได แปะไว้อย่างนี้ แล้วก็ stone brick แปะอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้ว อันนี้อย่าต้องทุบออกนะ แล้วก็เราก็ต้องไปเอาสิ่งที่เรียกว่าอันนี้ แปะ ปุ๊บ ทุบออก ตามด้วย observer ให้มันหันหน้าอย่างนี้ พึบ เย้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวาง redstone redstone แปะอย่างนี้ให้มันอยู่ตรงข้ามกับด้านที่เราจะแปะ lever เสร็จแล้วเราก็เอา stone brick แปะ แปะ เอา redstone ตั้งนะ เอา redstone แปะอย่างนี้นะทุกคน แปะ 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 แล้วก็เอา lever คลิปนี้จะไปอย่างรวดเร็วเพราะฟาร์มมันสร้างง่ายง่าย แปะไว้อย่างนี้ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เหมือนเป๊ะ เหลือแค่เอา bone meal เอา bone meal มา ต้องใส่ครบทุกอันนะ ผมบอกไว้ก่อน โอเค เอายัดเข้าไปให้ครบทุกอัน ปึ๊บ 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 โอเค จบขอเช็คก่อนว่าผมเรียบร้อยแล้ว โอเค สิ่งที่เราต้องการคือ seed ซึ่งเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อมันทำได้ เผื่อโยนของเข้าตัว เอาเก็บไป เคลียร์ของหน่อย เราใช้แค่อันเดียวก็พอ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม เราดูนะ เราโยกก่อน ปึ๊บ แล้วก็โยกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วก็เล็งไปที่รู แล้วก็กดคลิกขวา เห็นไหม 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 เนี่ย ขึ้นรัวๆ รัวๆ รัวๆ easy มากๆ ถ้าจะปิดเราก็แค่ยกลงปุ๊บ มันก็จะปิด เห็นไหมง่ายเดียวเนี่ย แป๊บเดียวได้มาอย่างเยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นปะ นี่เหมือนกันเป๊ะๆ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่สร้างง่ายมาก ประหยัดงบด้วย จะเสียงเดียวคือมันต้องใช้ไอตัว observer ซึ่งใน server ต้องไปหาใน Nether ซึ่งก็ไม่ยาก ออกไปเพื่อนที่ นี่ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน อยากให้ผมสอนทำฟาร์มอะไร ก็บอกได้ เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย